ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นคล้านะครับ ตามที่บอกคลิปที่แล้วนะครับต้นคล้าครับ เราไปดูกันนะครับ นะครับต้นคล้าที่ผมมีอยู่ที่บ้านครับ คล้าแตงโมครับ ตัวนี้เป็นไม้บ้านๆนะครับพื้นๆครับ เมื่อก่อนผมเลี้ยงไว้ตรงแดดนะครับ ใบเขาจะมีรอยไหม้นิดหน่อยนะครับ มันจะมืดนิดหน่อยนะครับเพราะผมถ่ายช่วงเย็นครับหลังเลิกงานครับ อันนี้คือใบละพันครับ ตัวนี้คือลวดลายเขาไม่ค่อยมีนะครับเพราะจะออกพื้นขาวครับ ขาวเขียวเงินเงินพวกนี้ครับ หลังใบเขาจะแดงครับ ลวดลายสวยๆครับคล้าพวกนี้ครับ ตัวราชภัฏครับ เอาใจยากครับ รดน้ำเยอะก็ไม่ได้ครับไม่ลดก็เหี่ยวครับลดก็เน่าครับต้องลดให้พอดีนะครับ3 วัน 4 วันลดครั้งครับ แต่เขาก็สวยนะครับถึงแม้จะเลี้ยงยากก็หามาเก็บไว้ได้นะครับ คล้านกยูงแดงนะครับ เขาจะออกแดงๆม่วงๆนะครับ แล้วจะมีอีกสายพันธุ์นึงครับคล้ายกันนะครับใบยิ่งแก่ขอบเขายิ่งหนานะครับแล้วก็จะเป็นสีชมพูนะครับ แต่ตัวนั้นก็จะแพงอยู่นะครับเพราะเป็นตัวใหม่อยู่นะครับ นกยุงแดงครับ ตัวนี้ก็สวยไปอีกตัวครับใบแดงๆครับขอบดำๆครับ ถ้าเขาได้แดดเยอะสีเขาจะซีดนะครับ เพราะฉะนั้น วางเขาไว้ใต้ร่มแสลมนะครับ60 หรือ 80% ก็ได้นะครับสีเขาจะสดขึ้นนะครับ มาลันต้าครับ ตัวนี้เป็นตัวแดงนะครับ ตัวดำเขาจะแพงกว่าอีกนะครับขีดเนี่ยครับ ขีดลายเส้นเขาจะแดงนะครับ ถ้าลายเส้นเขาดำเขาจะแพงกว่านี้อีกครับแล้วเป็นต้นที่หายากครับ มาลันต้า โคล่านะครับ ตัวนี้ครับ โคล่า ลายสวยๆครับโคล่าครับ ใบเขาจะใหญ่และยาวนะครับโคล่าครับ ใบเขาแทงนะครับ1หลอดครับ ก็สวยนะครับจัดว่าเป็นไม้ที่น่าสะสมต้นหนึ่งครับโคล่าครับ หางนกยุง V2 ครับ ใบจอกม่วงๆนิดหน่อยครับ แต่ก็คล้ายๆกับหางนกยุงเขียวนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงครับ200-300 200 กว่าบาทนะครับอยู่ประมาณนี้ครับ หางนกยุง V2 ครับ ตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบครับแต่ผมจำชื่อเขาไม่ค่อยได้ครับตรงนี้ครับ ตรงกลางจะเขียวนะครับขอบใบจะขาวครับ ถึงแม้เป็นไม้พื้นแต่ก็สวยนะครับ ส่วนมากต้นคล้าหลังใบเขาจะออกไม่ม่วงก็ออกแดงๆครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวครับ ที่น่าจับตามองครับลวดลายเขาแปลกๆครับ ใบเขาจะออกเงาๆนะครับ เขาไม่ชอบแดดเยอะนะครับเขาชอบแบบลำไรนะครับ ขากาเบาครับ ตัวนี้ผมเห็นก็ชอบเลยนะครับ ขากาเบาครับลวดลายก็สวยโดดเด่นนะครับ จุดๆเขาคล้ายๆมันนูนออกมาครับ เขียวอ่อนเขียวเข้มครับ กาเบาลาย ต่อมาก็เป็นหางนกยูงเขียวนะครับ เขาจะคล้ายๆแตงโมนะครับแต่ใบเขาจะใหญ่และกว้างกว่าครับแตงโมใบเขาจะออกยาวแหลมนะครับแต่ตัวนี้คือออก อ้วนป้อมนะครับกว้างนะครับ แต่ว่าหางนกยูง B2 นั้นเขาจะออก ชมพูชมพูนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้จะออกเขียวครับเขียว ลายจะขาวนะครับ ราคาก็ไม่หลักร้อยพวกนี้ครับ หลักร้อย แบวมายุราครับตัวโปรดครับ ในตัวโปรดนะครับ ราคาก็ไม่แพงเหมือนกันครับ เมื่อก่อนผมซื้อร้านต้นไม้ก็ไม่ถึง100 บาทครับ65 บาทตอนนั้นนะครับ ถูกแต่ว่าสวยนะครับต้นนี้ครับ แววมะยุรานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ล่าสุดนะครับที่ถ่ายลงคลิปครับ ตัวนี้คือได้มาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้หายากระดับหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ไม้ลายแปลกครับใบเขาจะใหญ่มากครับเวลาโตนะครับ แล้วต้นสูงด้วยนะครับ ก้านเขาจะสูงครับ เป็นไม้หายากตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ครับคล้าใบตองครับ กำลังสวยเลยครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงยากนิดหน่อยครับเขาก็ไม่ชอบแดดนะครับ เดี๋ยวเขาจะไหม้ได้ง่ายนะครับ ต้นคล้าทั้งหมดนี้เป็นคล้า ที่ชอบอยู่ในแสงลำไรนะครับไม่ชอบแสงเยอะนะครับพอให้เขามีแสงสว่างนะครับ น้ำนี่เขาก็ไม่ชอบเยอะนะครับ นี่ครับทั้งหมด ที่ผมมีคล้าอยู่นะครับตอนนี้ครับ ตัวนี้เสน่ห์นางพิมพ์ครับ ขาวขาวส้มๆนี่ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาชมต้นคล้าครับ ที่ผมสะสมเอาไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ